สวัสดีค่ะ ก็นี่ก็คือคุณครูเตยนะคะ คุณครูคนแรกเลยที่สอนให้พิมพ์รู้เรื่องราวเกี่ยวกับรถ บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ก็คือ เตยอ่ะเป็นรุ่นน้อง แต่ว่าคือ ด้วยความที่เตยมีประสบการณ์เรื่องตู้คอนเทนเนอร์มากกว่า พิมพ์ก็เลยเรียก เตยว่าคุณครู แล้วก็คือต้องขอขอบคุณเตยนะที่ทำให้พิมพ์ได้เรียนรู้ เรื่องราวเกี่ยวกับรถตู้คอนเทนเนอร์ ได้มีประสบการณ์ได้มาหางานทำนะคะ ก็ เตยเป็นผู้หญิงที่เก่ง น่ารัก นิสัยดี เป็นกันเองมาก คือณตอนนั้นอะที่ว่าพิมพ์ขอเตยไปดูงานที่แหลมฉบัง เตยก็คือ take care พิมพ์ทุกอย่าง เป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งน้อง เป็นเทรนเนอร์ให้ทุกอย่างสำหรับพิมพ์นะคะ คือ น้องเตยอะณตอนนี้คือเป็นผู้ประกอบการเองแล้วนะคะ เป็นเจ้าของรถ เทรลเลอร์ รับงานบรรทุกสินค้าเองแล้ว มีรถเทรลเลอร์เป็นของตัวเองแล้ว คือต้องยอมรับว่าน้องเป็นคนสู้ชีวิตแล้วก็เป็นคนเก่งมากๆนะคะ ก็ยังไงถ้าเกิดอยากดูคลิป คนขับรถบรรทุกผู้หญิง ก็ฝากช่องน้องต.เตยรถบรรทุกไว้ด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe ให้น้องด้วย ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามน้องไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าพิมพ์อาจจะเปลี่ยนแนวในการทำคลิป อาจจะมีคลิปรถบรรทุกในช่องพิมพ์น้อยลงนะคะ ก็ยังไงก็ไปกดติดตามน้องไว้ละกัน เพราะยังไงน้องก็ต้องอยู่ในวงการรถบรรทุกต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ ขอบคุณนะคะ